สุดยอดมากเลยครับ
พี่ดองพี่ดอง
เก่งมาก
พอซันชายเดย์ดังนี่พาเพื่อนมาดูเลยเหรอ
ต้องมาต้องต้องให้เขาดู
เนี่ยอนงชอบพาผมเสียอีกแล้ว
ไม่เรามีแต่ของดีๆทั้งนั้น
ใช่
ซันชายเดย์
ถูกต้อง
มาถึงเวลาทางด้านนี้แข่งขันเกมกันแล้ว
สนับสนุนโดยโซดาสิงค์ค่ะ เอาแข่งอะไรเอาความ
หลังจากจับคู่กันแล้วเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าทีมเราเป็นใครสุดท้ายแล้วจะเหลือเพียงคนเดียวที่เป็นทีมนั้นน่ะก็จะได้คะแนนไปแต่นี่มันจะมีเกมการแข่งขันเนี่ยออกทีละคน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 จนกระทั่งเหลือสุดท้ายสุดท้ายที่เหลืออยู่นั้นน่ะอยู่ทีมใครก็ชนะได้คะแนนไปวิธีการเนี่ย ต้องหา เกมเล็กๆน้อยๆทุกครั้งเนี่ยจับคู่กันก่อนครั้งที่หนึ่งเจ็ดคนไปเลือกปั๊บก็จะได้สองคนมาจับคู่กันแล้วก็ซัดกันวิธีการที่จะแพ้กันนั้นน่ะคือเจ้าสิ่งนี้ Russian Roulette ตรงปืนเห็นไหมเนี่ยมันมีแหลมๆนี่มีแหลมๆเกิดขึ้นนะ
มันจะเด้งออกมา
เวลายิงแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะ ง้างไกลก่อนแล้วยิง อันนี้คือมันไม่มีเราไม่รู้ว่าไอเนี่ยเข็มมันอยู่ตรงไหน จับคู่เสร็จปุ๊บเนี่ยหยิบมันขึ้นมาเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงใช้กระบอกเดียวแล้วก็มาเลือกเลยว่าใครจะยิงก่อนทีละครั้งพอโป้งที่คนไหนคนนั้นโดนคนนั้นไปเลย
อาจจะไม่โดนก็ได้
เกมจะเริ่มเพราะฉะนั้นไปจับคู่ก่อนนะเลือกคู่ของท่านก่อนนะเอาเลือกเลยครับเชิญเลยไปจับมาเลยเอาเลยเลือกเลยไปเลยเอาใคร
อ้าวเฮ้ยพี่แยกกันเลย
เลือกเลยเลือกเลย
อ้าว
โอ้โห เดี๋ยว
ทำไมอนงเก่งเหรอเลือกกันเนี่ย
ทำไมปีนี้มันเฮงจังวะนี่
เขาเลือกได้คนเดียวคนเดียว
พี่น้อง
คนเดียวคนเดียวเท่านั้น
พี่น้องต้นหอมเอาไง
คนเดียวคนเดียว
แม้ถ้าลังเลไม่มั่นใจตัวเองเลยเนี่ย
ไม่เลือกมันเลยโหน่งซาดิส
ก็ไม่เลือกพี่โหน่งแล้วกันเอาละกัน
อะไรก็ไม่แน่นอนจะมาถึงแล้วเหมือนแหนกระจายปุ๊บกลับไปเลย
สุดท้ายมาแห้วตอนท้าย
เหลือเลยเหลือเลย
อะไรแล้วรถเมล์เลือกสามล้อไปซะแล้ว
ต้นหอม
เลือกเลือกพี่เทงค่ะ
ต้นหอมคู่อะไรเนี่ยต้นอะไรเนี่ยต้นงิ้วมีต้นเดียว
ต้นงิ้วต้นงิ้วต้นงิ้ว
ต้นงิ้ว ต้นงิ้วอยู่แล้ว
อ๋อที่ออกลูกเป็นนุ่นเลยนะ
ไม่ใช่ที่ปีนต้นงิ้วอะ ที่เรา ที่เราทำอยู่อะเดี๋ยวเราเราตายไปเราก็รู้
อาจจะลองเลือกคู่กันแล้วนงนงจะเป็นฝ่ายแถมจะอยู่ฝั่งใครได้ประโยชน์ของของทีมนั้นเลย นี่กวักมือเรียกใหญ่
ลงมา
มานี่
มานี่
สองคนเลย
ได้เลย
เอาเฮ้ย
เมย์เลย
เจอพลังเจอพลัง
อันนี้เรื่องเพราะพี่หม่ำหรือรถเมย์
รถเมย์จ้า
เรา
โอเค
อยู่แล้ว
รถเมย์มีผู้ช่วยสองคนตอนนั้นต้นหอมก็คุณเท่งบอยตุ๊กกี้
จ้ะ
ขั้นต้นนะเลือกเอาเลยครับคุณจะอยู่ที่ไหนในนี้จะมีเชือกนะฮะเดี๋ยวดึงเหมือนกันคู่ไหนเจอเลย
อ๋อ
ตกลงเลือกยังเลือกยัง
เลือกแล้วค่ะ
เลือกแล้ว
ถ้าเลือกมาดึงเชือกมาเนี่ยนะสีเหมือนกันนะแข่งคู่แรกเลยคู่ที่หนึ่งใครจะยิงอะไร อ้าวดึงออกมามองกันเลยดึงออกมาปั๊บโชว์เลยครับโชว์มาเลยโชว์มาเลยดึงไม่หมด
ดึงดึงดึงอีกดึงอีก
ยังไงดึงไปอีก ยังไง
เอา
โอ้
อันนี้คือสวยใช่ไหม
เอา
เอาละไอ้หนูก่อนหนูก่อน
เอาละเย็น เงียบนะครับ เงียบ
มีสิทธิ์แล้วตรงนี้
พี่บอยอ่ะ
ยิงตัวเองครับ
ใกล้ใกล้
ใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้ใกล้
ทำตัวเองตายแน่ ใหญ่ เอาละครับดูนะครับรถเมล์จะรอดไม่รอดทำท่าที่ไปก่อนเลยนะครับ
ดึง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 
โอ้ เอาลองรถเมล์ร่วงมาแล้วหนึ่งเหลือหกคนเอาเจ้าหน้าที่เอาของมาจับยังไงดี
อะไรครับเนี่ย
โยน คนละครั้งใครน้อยสุดเจอกันหมุนอย่างน้อยครบหนึ่งรอบนะครับ
หนึ่ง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 
สาม
สามหนึ่งศูนย์สอง
เป็น สี่ เฮ้ย สี่ เฮ้ย ห้าโอเค เอาละถ้าน้อยกว่าสามไปแน่ สอง โดนละหนึ่งคน หนึ่งคนละโดนละ เออ
หนึ่ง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 
ห้า คู่ต่อไป
เจอกัน
หม่ำกับตุ๊กกี้ครับ
ค่ะ
อ่าอ่าไม่ต้องกลัวยิงไปเลย ใกล้ๆหูใกล้หูเลย ยิงเข้าหู ยิงเข้ายิงเข้าอย่างนี้ยิงเข้าอย่างนี้ยิงเข้า
ใกล้หน่อยดิ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอา
ตาไม่ใช่ว่าอะไร แต่เพียงแค่ไม่มีครับแค่นั้นเอง อะไรครับแค่ถามแค่ถามแค่นั้นเอง
น้ำเสียงไม่ใช่
เอาละครับหม่อมรอดไม่รอดดูหน้าเลย
เอ๊ะ
ต่อไปตุ๊กกี้
ใกล้ใกล้ เอา
ยังไง ยัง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 ไม่ได้ยิงเลย ยังไม่ได้ยิงเลย
ฉลาดมากอ่ะ
น้ำเงินไปสองแล้วนะครับอ้าวเหลือห้าคนต่อไปปาเป้าปาเป้าคะแนนน้อยสุดเจอกัน เท่าไหร่ ห้า โอ้ยแปด
หอมหอม
เกรงมากเกรงมาก โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังแข่ง
แค่นี้เอง
สี่เกม
หนึ่งสองสาม
โอ้เท่าต้นหอมเลย
ถ้ามากกว่าสามเจอสามเฮ้ย แปลว่าตุ๊กกี้โดนแน่
ไม่น่าจับคู่มาเลย
สามเขียวหรือสามแดง
เลือก
เลือกต้นหอมหรือเท่ง
เลือกลูกดอกสีเนี่ย พี่เท่งพี่เท่ง
มาเท่ง
เจอเจอกัน
เจอกันมาเจอกันโอเคอ่ะตุ๊กกี้แล้วตุ๊กกี้คนที่หนึ่ง
หนึ่ง
ใกล้ใกล้เลย
สอง
เออ
โอ้
ใกล้ดิ
สาม
เอาละ เดี๋ยว
เสียว
แล้วลุ้นลุ้น
เลยยิงไปเลยยิง
เออน่ะ
ยิงไปเลยยิงไป
ยิงเลยยิงยิง อันเนี้ยโดนอันเนี้ยโดน
แม่
มันมีความรู้สึกลางสังหรณ์
นี่ไง
เหลือสี่คนมาสี่คนมาจับเซมซีดีกว่าเร็วๆหมายเลขน้อยสุดเจอกันแหมโอ้ยชุบ เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ
สามไม่ได้นำโชคใช่ไหม
สามอ้าวเปิดออกมาได้เท่าไหร่ครับ
สิบสอง
สิบสอง
หนูได้
หนึ่ง
เอ๊ะหายไปไหนตัวหนึ่ง
ผมหายหนึ่ง
โอ้ยอยากเล่นมากอยากเล่นมาก
สิบสาม
โอ้ย
พี่โด่ง
สิบสอง
โอ้ย
โอ้ยโดนเลย
ตกลงใคร
น้อยกับน้อยสองคน
มา
ลงกับต้นหอมนะนะกันนะ
โปรดดูภาพนี้นะครับ
สอง สามอุ้ย
โอ้ยเอา
ไม่แน่ไม่แน่ก็ได้
ถ้าจะเกิดเหตุ เหลือสามคน
สามคน
สามคนอะไรดีมันมีหมีอยู่สองตัวใครเจอหมีหมีกับหมีเจอกันจบ
เดินมาเดินมา
เลยหยิบเลย
ก้มลงเลยก้มลงหยิบเลย
เปิดตาเปิดตา
เปิดตา
เปิดตาใครเป็นหมีเจอหมีจบ
อ้าว
ช้าง
อันนี้เราหลอกว่าเป็ด
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
อันนี้ก็หมีแต่เราหลอกว่าช้าง
สองหมีเจอกัน
เหรอ
พี่บอยกับพี่ตุ๊กกี้
พร้อม ไป เอาละเหลือสองคนดวลเลยปืนสองกระบอกกระบอกนึงก็มีเลยยิงทีเดียวจบเลยง้างปุ๊บจบเลยนะใครจะเลือกอันไหนแล้วก็ยิงพร้อมๆกันเลย
ต้นหอมพี่วิเคราะห์นะ อันใหญ่เนี่ย ไม่มีหรอกแต่ทำให้น่ากลัว
ไม่ใช่ว่าอันใหญ่เพื่อให้มันดังขึ้นอะไร
ไปยุ่งกับเขา
เก็บไปแล้วใครแตกแพ้ใครไม่แตกชนะอ้าวมามายืนคนละข้างเลย
อ่าอันนี้ออกเลย
ตัวทีครับตัวทีครับ
โอ้โห เอาละพร้อมกัน ไม่แตกชนะ พร้อมง้างไปเลยนะครับง้างไปเลยนะครับพร้อม ยิง รอดไปได้กันนี่เล่นคนแรกเลยตกลงสรุปคะแนน
คะแนนคุณบอยหนึ่งคะแนน อ้าวคุณรถเมย์ศูนย์คะแนน และต้นหอมศูนย์
ศูนย์คะแนนยังมีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายต่อไปท้าคนชนคลิปใช่ไหมสุดยอดเลยนะครับ
สุดยอดเลย
สั้นชายเดย์
กลับบ้านเราต้องไปฝึกกัน
โอ้โห
ได้นะ
วันนี้ผมจะต้มผักให้
กรอบกรอบ
ไม่ใช่กรอบนะกรอบกรอบ
เฮ้ยยังไงอะ
อะไรนะฮะเบ๊ะ
เฮ้ย
คือต้องไว้ผมอาจารย์เลีย
อะไรอ๋อ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ผลิตภัณฑ์ตราไร่ทิพย์ ขนมเยลลี่ปีโป้ สาหร่ายทอดคาบุกิ